สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมครับสวัสดียามเย็นนะครับนี่ก็ พามาชมหน้างานครับของวันนี้นี่เมื่อเช้าเมื่อคืนฝนตกแรงมากครับแต่ก็ทีมงานเราก็ ทำงานได้นะพี่น้อง <laughs> นี่ครับทุ่งนามีแต่น้ำเลย นี่ครับ ฝนตกเมื่อคืนครับเมื่อคืนฝนแรงมากครับฝั่งหมู่บ้านผมนี่ แต่ดีหน่อยครับตรงนี้มันเป็นโคก โคก มันก็จะสูงกว่าทุ่งนานี้ครับแล้วเจ้าของเขาให้มา ขุดเอาดินออกครับเขาจะทำเป็นนาครับตรงนี้โอ้โชคดีมากเลยครับ ที่มีบ่อดินแบบนี้ดินแข็งๆ สามารถวิ่งได้เลยครับพี่น้อง ก็เทงานแปลงครับวันนี้งานแปลงเทที่เดียวจบครับหนึ่งร้อยห้าสิบเที่ยวนี่ก็ใกล้จะจบกันละใกล้จะเสร็จละ แล้วก็มีงานนอกครับวิ่งเข้าในอำเภอด้วย เป็นลูกรังนะพี่น้องในนี้ก็จะมีลูกรังแล้วก็ขุดลูกรังไปขายด้วย ได้สองต่อเลยนะพี่น้องทั้งดินทั้งลูกรังโอ้โหสุดจัด นี่ก็รอรถครับ รถของทีมงานก็มีอยู่ด้วยกันสี่คันเช่นเดิมครับ ก็จะมีอาฮิงครับอาฮิงที่เป็นรถร่วมที่มาวิ่งร่วมด้วยนี่ วันนี้อาทองก็ได้พิตะนะตะอกลอซิ่งมาขับให้โอ้ นี่ก็ป๋าก็กำลังจะ เคลียร์ครับ งานเห็นว่าเหลืออีกประมาณ หกเที่ยวเจ็ดเที่ยว ตรงงาน แต่แยกรถไปสองที่นะพี่น้องวิ่งเข้าอำเภอสองคัน แล้วก็วิ่งงาน งานแปลงสองคัน ยิงมาแล้ว เอกกี้ลินซิ่งเขาว่าสั้น อ่ะเดี๋ยวมาดู ตักใส่ดำครับพี่น้อง เนิบๆครับเพราะว่าดินมันแข็งครับเป็นรอยฟันแมคโครมันก็จะ เดิงดังเดิงดังหน่อยนะพี่น้อง แม้ว่าจะเก็บงานให้เสร็จครับแต่ป๋าถามป๋าเมื่อกี้แล้วว่าจะพอให้เขาไหมนี่ดิน ว่าเอาแค่หมดดินนี้ครับแล้วก็เดี๋ยวคอยเอาดินจากที่อื่นไปใส่ให้เขา ว่าดินจะหมดแล้วพรุ่งนี้น่าจะไปลงงานปากบ่อพันเที่ยวเหมือนเหมือนเหมือนเดิมครับ เมื่อวานฝนตกครับเลยต้องย้ายด่วนนะพี่น้อง ฝนตกแรงมากครับทางโน้นเดี๋ยวไม่รู้ว่าจะ ลงได้หรือเปล่าเดี๋ยวเราไปชมกันครับ พรุ่งนี้ โอ้ย อ่ะเดี๋ยวให้ดูมุมนี้ครับ เอ่อเจ้าโคโมสุนะครับก็สอบถามเสี่ยคริสแล้วก็ป๋านะครับว่าขับดีครับรุ่นนี้ นิ่ม นี่ ไปเรื่อยๆครับเนิบ สไตล์ป๋ากับสไตล์เสี่ยคริสนี่จะต่างกันครับ ส่วนเจ้านั้นครับสายมึนครับ จวดจาดครับ แต่ป๋าแกจะไปนิ่มๆเรื่อยๆครับ นี่ อย่างว่านะครับ วัยรุ่นวัยรุ่นเลือดร้อนครับ <laughs> ก็จะห้าวๆหน่อยนะพี่น้อง จะจวดหน่อย ความร้อนอะไรก็ปกตินะครับคันนี้ ปกติดี นี่ มันหมานครับ ก็ตั้งแต่ออกมาก็น่าจะหยุดประมาณแค่วันเดียวหรือไม่ก็สองวันนะพี่น้องก็จะมีวันที่ว่ายรถนะครับแล้วก็ เมื่อวานก่อนครับฝนตกฝนตกหนัก ตอนนั้นก็ออกทำงานเรื่อยๆครับ ไปขุดนาเจ้าของบ้างลอกนาปรับพื้นที่นาเจ้าของบ้าง ขยับแข้งขยับขาได้ตลอด ส่วนเจ้าทีเด็ดมักไฟร้อยก็ พักผ่อนครับพักผ่อน รอช่วงล่างมาก็เปลี่ยนช่วงล่างใหม่ ว่าช่วงล่างของเขานี่รู้สึกว่าจะไปหมดแล้วนะเจ้าทีเด็ดมักไฟร้อย นี่ก็สั่งแล้วครับหาสั่งมาแล้ว แต่ไม่รู้ว่าของจะมาวันไหนนะพี่น้อง ก็ถือให้พักผ่อนไว้ก่อนครับพี่ใหญ่เรา เจ้าทีเด็ดมักไฟร้อย นี่ เอาน้องเล็กออกมาทำงานครับ โอ้สุดยอดครับใส่เยอะมาก ไปได้ แหมนิ่มๆครับ วันนี้ก็น่าจะได้คนละสามสิบห้า สามสิบหกเที่ยวนะรถดำ ว่าสอบถามแม็กมือมิกเมื่อกี้ครับก่อนที่จะวิ่งเข้าในตัวอำเภอก็ ว่าได้ที่สามสิบกว่าแล้ว นี่ รถดำช่วงหน้าฝนวิ่งได้ วันละสามสิบกว่าสามสิบกว่านี่ถือว่าโอ้โหสุดยอดแล้วครับพี่น้อง ก็เก็บงานตรงนี้ก็ สองคันครับ เจ้าทองกับนี่ครับน้องชมพูหวานแหวว ของเสียดมเขาครับ นี่ครับขึ้นสบายสบายครับดินแข็งแข็ง แล้วอ่ะมาดูป๋าหน่อยครับ แล้วก็เคลียร์พื้นที่ครับเคลียร์พื้นที่ ก็ไม่ค่อยเร่งเครื่องนะครับ เครื่องนี่เดินเบามากเลยครับ เรื่อยๆครับ สไตล์ป๋าใหญ่ <laughs> เสียงกบเสียงเขียดก็ร้องครับพี่น้อง ตามทุ่งตามนานี่ โอ้ เจ้าทองครับ เจ้าทองของเรามาแล้ว นี่วันนี้ก็ได้พิตะครับพิตะหกล้อซิ่งมาขับไม่ โอ้โห สุดยอด คนขับเจ้าทองเขาก็ไปขับรถให้พ่อตาเขาครับ ก็เลยได้พิตะมาขึ้นขับแทน เดี๋ยวเราจะมาซื้อตัวพิตะให้ขับรถให้เราดีกว่านะพี่น้อง <laughs> ไม่รู้ว่าแกจะมาขับให้ไหม โอ้ดิน งัดเป็นงัดเลยพี่น้องเอ้ย แหมขับรถนิ่มครับพี่ตะ สุดจัด เนิบเนิบแต่ได้ใจครับ บึ้ม ปุ้งกีนี่ก็ใหญ่พอสมควรนะพี่น้อง เอ่อ ขนาดปุ้งกีเท่าไหร่นี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แกว่าเอาแต่ดินหมดนี่ก่อน เอาแต่ดินหมดก่อน ดินมันจะหมดแล้ว ครับ แกว่ามันได้แค่เฉพาะดินหมดนี่แหละ เพราะว่าดินมันจะหมดแล้ว
ไปนู่นล่ะ
ก็นั่นแหละก็เอาดินให้หมด
ได้อีกหกเที่ยวเอง
นั่นแหละ ก็ไม่รู้ว่าจะได้ นั่นแหละ โอ้ คือวางแรงแท้ ก็น่าจะประมาณคนละสองเที่ยวครับ เห็นว่าเหลืออีกหก แต่ดินนี่น่าจะหมดแล้วนะพี่น้อง โอ้จดจาดมากเลยพี่น้องเอ้ย ก็มอมแมมพอสมควรครับนี่เจ้า พี ซี หนึ่งร้อยสามสิบ รุ่นแปดขีดแปด ว่าตั้งแต่ออกมาก็ยังไม่ได้ล้างเลยนะพี่น้อง ทำงานอย่างเดียวครับป๋า ส่วนมากรถนี่จะไม่ค่อยได้จอดล้างสักเท่าไหร่ โอ้ยังไม่พออีกครับ โอ้ ยัดยัดเลยครับน่าจะเอาให้หมดกองตรงนี้หรือเปล่านะนี่ โอเคครับ เรียบร้อย โอ้ปิตะ สายมึนก็ มาเป็นตุ๊กตาหน้ารถให้กับปิตะนะรถไถอยู่จอดอยู่นั่นแหละ เพราะว่าเป็นงานแปลงครับคอยลงดันทีเดียวเลย ไปแล้ว อ่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ผมฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับก็เอาบรรยากาศยามเย็นเอาการทำงานของทีมงานดัมซิ่งดินระเบิดมาฝากกันครับ เอาให้ เอฟ ซี ได้ชมกันครับเดี๋ยวจะห่างหายในวงการครับ <laughs> เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาว่างได้ถ่ายเลยครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการ ถ่ายทำคลิปต่อไปครับให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ